ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของโช๊คอัพนะครับผมโช๊คอัพรถจักรยานยนต์นะฮะวันนี้เราจะพูดแค่โช๊คอัพหน้านะครับ เพราะว่ามีมีทั้งโช๊คอัพหน้าและโช๊คอัพหลังนะฮะลักษณะรูปร่างหน้าตาก็แตกต่างกันนะครับ วันนี้เอาแบบง่ายๆก่อนแล้วกัน เริ่มจากโช๊คอัพหน้านะฮะซึ่งโช๊คอัพหน้านะฮะที่เราคุ้นเคยกันกับรถจักรยานยนต์นะฮะไม่นับเวสป้านะเอาแค่รถจักรยานยนต์ทั่วไปนะฮะก็จะมีแบบ telescopic แล้วก็ upside down นั่นเองนะฮะซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวโช๊คอัพหน้าเนี่ยตัวน้ำมันโช๊คมีอายุการใช้งานนะฮะแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันกันด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับเกี่ยวกับปริมาณน้ำมันโช๊คเบอร์น้ำมันโช๊คใช้ยังไงต้องเลือกเบอร์ไหนนะฮะแล้วต้องเติมเท่าไหร่อะไรลักษณะแบบนี้นะครับและสไลด์ก็มานะฮะกลับมาอีกครั้งกับสไลด์หน้าตาแบบนี้นะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโช๊คอัพกันนะฮะแบบง่ายๆครับผมไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะไปกันต่อเลยครับที่สไลด์ที่สองนะฮะโช๊คอัพหน้านะครับอย่างที่ผมแจ้งมาตอนต้นนะฮะว่าจะมีแบบ telescopic แล้วก็ upside down นั่นเองนะฮะซึ่ง telescopic ก็ตามที่เห็นในรูปเลยนะครับผมลักษณะของตัวโช๊คอัพก็จะเป็นแบบนี้นะฮะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวแกนโช๊คนะฮะและตัวกระบอกโช๊คก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับผมข้อดีของโช๊คอัพแบบ telescopic นะฮะราคาถูกนะฮะราคาไม่แพงนะครับต้นทุนการผลิตก็ต่ำนะฮะบำรุงดูแลรักษาง่ายนะฮะถ้ามีปัญหารั่วซึมขึ้นมานะฮะช่างทั่วไปก็สามารถที่จะ maintenance มันได้นะครับอะไรต่างๆก็ราคาไม่แพงมากนะครับผม telescopic อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แบบสั้นลงมานิดหนึ่งนะฮะสังเกตตรงแกนตรงนี้อ่าแกนโช๊คก็จะสั้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะมักจะพบเห็นอยู่ในพวกรถแม่บ้านนะครับผมเวฟฟินอะไรพวกนี้นะฮะหรือจะเป็นรถ automatic นะครับตั้งแต่คลิกนะฮะแกนฟิลาโนจิออโนยันฟอร์ซ่าก็สั้นๆแบบนี้นะครับผม นะฮะก็เป็น telescopic เหมือนกันต่างแค่แกนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูการทำงานภายในของโช๊คอัพ telescopic กันดีกว่านะฮะว่าภายในมันมีอะไรบ้างนะครับผมเอาแบบคร่าวๆไม่ต้องลงลึกนะฮะเอาให้พอเข้าใจการทำงานนะครับผมภายในก็จะมีสปริงนะครับผมสปริง ลูกศรชี้อยู่นะฮะมีสปริงอยู่นะครับผมแล้วก็จะมีตัวส้มๆก็คือ น้ำมันนะฮะมาจีน้ำมันโช๊คด้วยมีสปริงนะฮะด้านนอกนี่ก็จะเป็นกระบอกข้างบนกระบอกข้างล่างนะครับผม ลักษณะการทำงานประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตัววาล์วอ่าตัวนี้จะเป็นตัววาล์วนะฮะเอาไว้กั้นระหว่างชั้นน้ำมันชั้นบนชั้นล่างนะฮะอันนี้ลึกไปแล้วเอาแค่นี้พอนะฮะเรารู้ว่ามันมีวาล์วแล้วกันข้างในนะครับผมกลไกก็จะไม่ซับซ้อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูแบบ upside down กันดีกว่านะฮะ โช๊คอัพ upside down ก็ตามที่เห็นในรูปนะครับในต่างประเทศนะครับบางทีก็จะใช้คำว่า invert choke นะฮะ invert ก็คือการกลับด้านนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเป็นภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆก็คือ upside down นั่นเองนะครับผม ลักษณะก็เหมือนกับเมื่อกี้นะฮะเพียงแต่ว่ามันกลับหัวกันกระบอกเนี่ยจะอยู่ด้านบนและและแกนเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับรถเล็กๆที่ใช้โช๊คอัพแบบนี้ก็จะมี เอ็ม เอส เอ็กซ์ Zoomer X นะฮะมี Monkey นะตามตัวอย่างในรูปนะครับถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็จะเป็นพวกตระกูล Big Bike หลายๆรุ่นนะฮะก็จะใช้เป็นโช้คแบบ upside down กันนะครับและโช๊คอัพแบบ upside down มันดียังไงนะฮะโช๊คอัพแบบ upside down นะครับจะซับแรงสะเทือนได้ดีกว่าโช๊คอัพแบบ telescopic นะฮะกระบอกใหญ่กว่าปริมาณน้ำมันที่ใช้ก็ใหญ่กว่าสปริงก็ใหญ่กว่านะครับผม แต่ก็มีข้อเสียนะฮะคือราคาก็แพงกว่านั่นเองนะฮะแต่ประโยชน์ก็ไม่ได้มีแค่ซับแรงสะเทือนนะฮะในการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงให้ความมั่นคงที่มากกว่าโช๊คอัพแบบ telescopic นั่นเองนะครับผมเราจึงมักพบเห็นโช้คลักษณะแบบนี้ในรถบิ๊กไบค์นะครับบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆนะฮะหรือจะเป็นรถแข่ง MotoGP เองก็ตามนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นโช๊คอัพหน้าแบบ upside down ทั้งนั้นนะครับผมแต่ข้อเสียอีกอันนึงนะฮะนอกจากราคาแพงแล้ว maintenance ก็โหดนะฮะเพราะว่าการ maintenance เนี่ยบางครั้งต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการถอดมันออกมานะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในมันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรูปตรงนี้นะฮะก็จะเป็นการแสดงภายในของโช๊คอัพแบบ upside down ที่มีแก๊สอยู่ข้างในนะฮะถ้าไม่มีแก๊สก็จะเป็นแบบนี้กลไกต่างๆก็จะเยอะกว่านะครับเพราะประสิทธิภาพมันดีกว่านั่นเองนะฮะราคาก็เลยสูงมากขึ้นนะครับการแกะออกมา maintenance ก็จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษอันที่ผมแจ้งไปนะฮะลักษณะของ upside down ก็จะเป็นประมาณนี้เรารู้กันคร่าวๆประมาณนี้พอนะครับอ่ะไปกันต่อนะฮะเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆนะฮะระหว่างตัว telescopic แบบนี้กับ upside down แบบนี้นะครับเห็นไหมกลไกการทำงาน ชิ้นส่วนต่างๆภายในมันก็ต่างกันนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณสมบัติก็จะต่างกันอยู่แล้วนะฮะราคาก็ต่างกันนะครับแต่ว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยโช๊คอัพ telescopic ก็เพียงพอนะฮะเพียงพอการใช้งานทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมแล้วตั้งแต่เกริ่นมาต้นคลิปก่อนดูสไลด์เราจะพูดถึงเกี่ยวกับน้ำมันโช๊คด้วยใช่ไหมฮะงั้นดูภายในของในรูปเนี่ยก็จะมีน้ำมันเหมือนกันอ่าส้มๆอันนี้ส้มๆอันนี้เหลืองๆอ่าเป็นน้ำมันเหมือนกันมีคอยสปริงเหมือนกันเลยอ่านี่ก็มีสปริงเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นมันต้องมีอายุการใช้งานนะฮะน้ำมันโช๊คในโช๊คอัพหน้าของรถจักรยานยนต์นะครับมีอายุการใช้งานอยู่ที่สองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนคุณก็ทำการเปลี่ยนได้แล้วนะครับผมและน้ำมันโช๊คนะครับที่มีจำหน่ายอยู่ในบ้านเราก็มีหลายยี่ห้อนะฮะมีตั้งแต่ราคาไม่แรงมากยี่ห้อคุ้นเคยกันก็มีนะฮะให้ดูรูปแล้วกันอ่าอย่างเงี้ยขวดเหลืองๆริมซ้ายตัวนี้ พอดีเฟรมผมมันบังนิดหนึ่งไดเกียวไดเกียวก็มีน้ำมันโช๊คนะครับไม่ได้มีแค่ออโต้ลูปนะฮะไดเกียวก็มีราคาไม่แรงด้วยขวดไม่กี่บาทนะฮะหรือจะเป็นแบบของศูนย์อ่ะอันนี้ของ Honda ตัวอย่างออกมาเป็น Honda นะฮะ Yamaha ก็มีนะครับผมเป็นน้ำมันโช๊คศูนย์นะครับผมหรือจะเป็นแบรนด์ third party ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นอ่ะอย่างที่ยอดฮิตกันก็จะเป็นโมตุนนะฮะ โมตุนเนี่ยก็จะมีสองแบบนะฮะมีที่เป็นฉลากเขียวๆแบบเนี้ยที่จะเขียนว่า Expert อ่า ผมเคยสอนไปแล้วคลิปเก่าๆถ้าโมตุนฉลากประมาณรุ่นแบบนี้ที่เป็นสีๆเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวๆอ่ะมันคือกึ่งสังเคราะห์เพราะฉะนั้นน้ำมันโมตุลกระป๋องเนี้ยมันเป็นน้ำมันโช๊คแบบกึ่งสังเคราะห์นั่นเองนะฮะราคามันจะไม่ค่อยสูงมากนะครับน้ำมันโช๊คของโมตุลแบบสังเคราะห์ร้อยมีไหมมีนะฮะมันจะเขียนว่า Factory Line หรือ เอฟ แอล ประมาณนั้นนะครับราคาก็จะสูงนิดนึงนะฮะแต่ว่าเบอร์หนืดๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะฮะจะมีแต่เบอร์ที่เป็นเบอร์เบอร์ สองจุดห้า ห้า ดับเบิลยู อะไรพวกนี้นะครับในเกรดของสังเคราะห์ของโมตุลนะฮะและอีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้อ่า yss นะครับผมแบรนด์โช๊คอัพระดับโลกนะฮะของคนไทยนั่นเองนะครับผมตัว yss เองนะฮะน้ำมันโช๊คของเขาก็จะเป็นสังเคราะห์ร้อยทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นทุกเบอร์นะฮะเพราะว่ามันมีแค่รุ่นเดียว <laughs> มันมี ห้า ดับเบิลยู เจ็ดจุดห้า เบอร์ สิบ อะไรพวกนี้นะฮะแล้ว สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ นะครับผมมีสองไซส์มีไซส์หนึ่งลิตรแบบนี้อันนี้คือหนึ่งลิตรนะฮะแล้วก็จะมีไซส์สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะฮะก็อย่างขวดที่อยู่ข้างๆผมแบบนี้อ่า อันนี้คือสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับผม ก็เป็นไซส์ที่เหมาะกับรถเล็กนะเวฟคลิก พี ซี เอ็กซ์ พอนะฮะใช้พอนะครับผมอย่างที่ผมเคยทำคลิปเป็น ซี ที ก็ใช้พอนะครับกระป๋องเดียวนะฮะ แต่ถ้าคุณเป็นพวก Forza ขึ้นมาเนี่ย Forza กระป๋องเดียวเอาไม่อยู่นะฮะมันจะกึ่มๆนิดนึงแนะนำไปซื้อป๋องใหญ่ดีกว่านะฮะเป็นกระป๋องลิตรใหม่เพราะว่ามันจะใช้เกือบเกือบหมดกระป๋องอยู่ๆเกิดอุบัติเหตุทำน้ำมันหกขึ้นมาใช้กระป๋องเล็กอาจจะไม่พอทีนี้กลับมาที่คำถามยอดฮิตกันนะฮะแล้วเมื่อเรารู้ไปแล้วว่าน้ำมันโช๊คเนี่ยมันมีอายุการใช้งานใช่ไหม แล้วมันก็มีน้ำมันโช๊คให้เราซื้อไปเปลี่ยนกันอยู่แล้วอย่างที่ผมไปดูเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณจะให้ช่างเปลี่ยนให้หรือคุณจะไปให้ศูนย์เปลี่ยนซึ่งไม่รู้ศูนย์จะรับเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ก็จบไปนะฮะแต่ถ้าใครที่จะทำเองอ่ะอยากทำเองก็จะมีคำถามกันนะครับว่าน้ำมันโช๊คเนี่ยมันต้องใช้เบอร์ไหน และมันเติมเท่าไหร่ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตนะฮะเป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยมากนะครับผมในเวลามีลูกค้าต้องการซื้อน้ำมันโช๊คในร้านค้าช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยก็จะมาถามกันว่าเออพี่ครับผมใช้รถอ่าอย่างเช่นคลิกแล้วกันคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ครับพี่ผมต้องใช้น้ำมันโช๊คเบอร์อะไรและต้องซื้อกระป๋องไหนกระป๋องเล็กได้ไหมหรือต้องเป็นกระป๋องใหญ่ไปอะไรแบบนี้นะฮะถ้าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับตอนคุณถ่ายน้ำมันโช๊คออกมาคุณก็เอาของเก่าที่คุณถ่ายออกมาไปตวงและเท่าไหร่คุณก็บวกเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะเพราะมันมีตกค้างในกระบอกด้วยนะครับแต่ถ้าคุณต้องการความเป๊ะความเป๊ะเลยว่าเฮ้ยฉันต้องได้ performance เป๊ะๆแบบนี้ถ้าได้ standard โรงงานได้ยิ่งดีเราพูดถึง standard ก่อนนะอย่าเพิ่งข้ามไป advance นะเอา standard โรงงานก่อนแล้วกัน standard โรงงานคุณจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำมันโช๊คที่ติดรถมาใช้เบอร์อะไรแล้วก็ปริมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่ยากครับมาที่หน้านี้ คู่มือการซ่อม นะครับผมคู่มือการซ่อมเนี่ยจะมีบอกนะฮะว่าน้ำมันโช๊คที่ติดรถมาจากโรงงานใช้เบอร์อะไรเติมข้างละเท่าไหร่นะครับแต่อย่าเพิ่งตกใจกันเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะบอกนะครับว่าไอ้คู่มือซ่อมแบบนี้มันโหลดได้ที่ไหนนะฮะแล้วถ้าถามกลับว่าทำไมต้องดูคู่มือด้วยเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยใช้ปริมาณน้ำมันโช๊คไม่เท่ากันนะครับกับที่สไลด์ใหม่นะฮะอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ดูเผินๆเหมือนจะเป็น Super Cub เหมือนกัน แต่ มันเป็นคนละตัวนะฮะอันนี้เป็นเบาะแยกอันนี้เป็นเบาะยาวตัวนี้คือปีสองพันสิบแปดตัวนี้คือปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะลายมือไม่ค่อยสวยด้วย นะครับผม เบาะแยกกับเบาะยาว หน้าตามันเหมือนกันเลย คุณคิดว่าใช้น้ำมันโช๊คเท่ากันไหม ดูหน้าต่อไป อันนี้ผมแยกไปแล้วอ่ะผมเขียนไหนก็ได้ ตัวนี้คือเบาะแยก สองศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้คือเบาะยาว สองศูนย์สองหนึ่ง เอาเบอร์ก่อน ตัวนี้อาจจะเล็กนิดนึงเดี๋ยวผมเขียนให้ ตัวนี้ในคู่มือเขียนว่า สิบ ดับเบิลยู อันนี้ก็ใช้ สิบ ดับเบิลยู เหมือนกัน เบอร์เดียวกันนะฮะ ถ้าคุณต้องการความ standard อยากได้เบอร์ standard เลย แบบเบอร์เดิมโรงงานเลย ถ้าคุณไม่อยากได้ของยี่ห้อเขายี่ห้อ Honda คุณอยากได้ยี่ห้อที่ สบายใจขึ้นมาหน่อย อย่างเช่น Motul yss อะไรก็ว่าไป หรือจะเป็น Öhlins คุณก็ใช้เบอร์สิบอ่ะคู่มือมันบอกแล้วว่าเบอร์สิบและคำถามต่อมาปริมาณเท่าไหร่นะฮะ อ่ะปริมาณเท่าไหร่ ถ้าคุณมีคู่มือซ่อมอยู่แล้ว มันบอกอยู่นะครับ จริงๆหน้าเมื่อกี้ก็มีนะ อย่างตัวอันนี้ผมเขียนก่อน สองศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ อันนี้ สองศูนย์สองหนึ่ง เบาะแยก สองศูนย์หนึ่งแปด เนี่ย ตัวนี้เขียนเล็กๆอยู่ อาจจะมองไม่เห็นผมเขียนให้ หกสิบสามจุดห้า มิลลิลิตร ต่อข้างนะครับ อีกตัวหนึ่ง หกสิบสี่ มิลลิลิตร นะฮะ ต่อข้างเหมือนกันนะครับ และด้านบนเขาจะเขียนอยู่นี่ ตรงนี้มีให้ดูด้วยนะฮะ จะเป็น High Volume นะฮะ เวลาใช้เครื่องมือพิเศษวัด ถ้าอยากได้ความเที่ยงตรงเลย เขาใช้มีค่า High Volume อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร ส่วนตัวเบาะยาวก็จะเป็น เจ็ดสิบสี่ แสดงว่าไม่เท่ากันนะครับ ขนาดเป็นรถ Super Cub ออกปีต่อๆกันเลย น้ำมันโช๊คยังต่างกันนิดหนึ่ง ถามว่าซีเรียสไหม ถ้าเป็นการแข่งขันซีเรียสนะฮะ แต่ถ้าเป็นการใช้งานแบบชาวบ้านชาวบ้านทั่วไปก็พอไหวพอไหวเติมใกล้ๆกันก็พอได้นะฮะ ทีนี้มาต่อกันที่จะดาวน์โหลดที่ไหน คู่มือซ่อมนะครับ สามารถหาได้ที่ Google นะฮะ คุณอยากได้คู่มือตัวไหน รถรุ่นไหน คุณพิมพ์ไป มันมีคู่มือซ่อมนะครับ แต่อาจจะไม่อยู่หน้าแรกนะฮะ อย่างตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ย ผมเขียนอยู่ว่าเนี่ยคู่มือซ่อม Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ด้วย แล้วมันขึ้นมาไหม มันก็ขึ้นนะฮะเนี่ยคู่มือซ่อม Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตรงนี้ก็ขึ้นเนี่ยเป็นรูปภาพเลยหน้าปกเดียวกับเมื่อกี้ด้วย เป็นคู่มือการซ่อม Honda Wave นะฮะ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นหน้าแรก Google อาจจะต้องเปิดไปหน้าสอง หน้าสาม อาจจะเจอนะฮะ ยังไงมันมีนะครับผมขนาดคู่มือซ่อมพวก Forza รถขับเฮาส์อย่างตัว ซี ที ที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ไป ผมยังหามาได้เลยนะฮะ มันมีนะฮะ แต่อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับ ใน Google มีทุกอย่างนะฮะ และเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตก็แรงด้วยนะครับ คุณคลิกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็มานะฮะ ทีนี้มาต่อกันในเรื่องของเบอร์น้ำมันดีกว่านะฮะ ในหัวข้อเนี่ยเขียนว่าถ้าเราเปลี่ยนจากเบอร์ สิบ ดับเบิลยู เป็น สิบห้า ดับเบิลยู หรือจะเป็น ยี่สิบ ดับเบิลยู ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเบอร์ยิ่งมากน้ำมันมันยิ่งหนืด หลักการเดียวกับน้ำมันเครื่องเลย อย่างในคู่มือซ่อมเนี่ย Super Cub ใช้น้ำมันโช๊คเบอร์ standard คือเบอร์ สิบ ดับเบิลยู ถ้าเราเพิ่มไป สิบห้า หรือเพิ่มเป็น ยี่สิบ จะเกิดอะไรขึ้นอ่าฮะน่าสนใจนะฮะ ไปดูกันดีกว่านะครับหนึ่งเลยการยุบตัวจะช้าลง การยุบตัวคืออะไร จังหวะที่รถมันยุบอะ บึ้งขึ้นไปอย่างเงี้ย ยุบแล้วค่อย rebound คืนนะฮะจังหวะยุบตัวถ้าเติมน้ำมันที่หนืดขึ้น จังหวะยุบตัวจะเกิดแรงต้านขึ้นนะฮะทำให้ยุบตัวช้าลงนั่นเองนะครับผมหรือสรุปง่ายๆตามที่ผมเขียนในสไลด์นี่แหละก็คือไม่ยุบตัวเร็วจนเกินไปเมื่อเจอแรงกระแทกนะครับเคยเป็นไหมขี่ๆอยู่บางทีเจอเนินเจอหลุมนิดนึงแม่งปึ้งเลยหรือบางทีอาจจะเป็นโชคยันกระแทกบังโคลนใต้แผงคออะไรแบบนี้นะฮะถ้าน้ำมันหนืดขึ้นจังหวะแบบนั้นจะลดน้อยลงนะครับผมจังหวะคืนตัวดีกว่าคืนตัวก็ช้าลงด้วยนะฮะเพราะว่าน้ำมันมันหนืดขึ้นนั่นเองนะครับในสไลด์ผมก็เขียนอยู่นะฮะว่าการคืนตัวของโช๊คอัพก็จะช้าลงนั่นเองนะฮะหลังจากที่ยุบตัวลงไปแล้วนะครับผมแล้วมันช่วยอะไรนะฮะก็จะช่วยลดอาการกระเด้งนะฮะอาการเด้งและทำให้รถมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้าคุณเพิ่มเบอร์ที่หนืดขึ้นนะฮะจากเมื่อสักครู่เนี่ย Super Cub ในคู่มือให้เติมเบอร์ สิบ ดับเบิลยู ถ้าคุณเติมไป สิบห้า ดับเบิลยู คุณก็จะได้คุณสมบัติแบบนี้เพิ่มเข้ามานะฮะและข้อดีมันคืออะไรดูกันต่อนะฮะเหมาะกับผู้ที่ต้องการการบรรทุกอ่ามีการบรรทุกหนักมากขึ้นขับขี่สองคนประจำอะไรแบบนี้นะหรือมีการขนของนะฮะตัวรถมีน้ำหนักโหลดเยอะนะฮะก็สามารถที่จะเพิ่มเบอร์เข้าไป เพื่อช่วยให้การซับแรงสะเทือนดีขึ้นนั่นเองนะฮะหรือลดแรงสะเทือนนะฮะเวลาคุณเจอหลุมเจอบ่อนะครับผมก็ตามที่เราไปเมื่อตอนต้นนะฮะ และมาแล้วที่สำคัญที่คนชอบกันตังเลยเนี่ยความรู้สึกหนึบ <laughs> ให้ความรู้สึกว่ามันหนึบอ่า แต่จริงๆทุกคนเข้าใจผิดกันหมดเลยนุ่มหนึบเนี่ยมันไม่อยู่ด้วยกันมันต้องแยกออกจากกันนะฮะหลายๆคนนะชอบพิมพ์มาถามว่าพี่ครับเซ็ตยังไงให้มันนุ่มหนึบความนุ่มกับความหนึบอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับเข้าใจกันด้วยนะฮะต่อที่สไลด์ของเราดีกว่านะฮะ พอมันเริ่มหนึบขึ้นเพราะว่าน้ำมันมันหนืดขึ้น การเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือประโยชน์ของการเพิ่มเบอร์น้ำมันนะแต่ก็มีข้อเสียอ่าข้อเสียผมก็ทำไว้ให้นะครับผม ทำให้โช้ครู้สึกแข็งเกินไปในบางเส้นทางนะครับผม แล้วก็นี่ตอบสนองต่อแรงต้าน แรงสะเทือนเล็กน้อยอาจจะลดลงฟังแล้วงงไหมบางจังหวะที่เราขับรถไปเนี่ยบางทีเราเจอรอยต่อถนนนิดนึงหรือไอ้เส้นที่เขาตีไว้ตรงทางโค้งอ่ะที่ขับผ่านรถยนต์ผ่านแล้วตึกๆๆๆอ่ะไอ้เส้นพวกนี้หรือรอยต่อถนนที่มันไม่ได้ทุเลมากมันแบบนิดๆหน่อยๆถ้าน้ำมันโช๊คหนืดเกินไปเวลาเจออุปสรรคแบบนี้ที่มันไม่ได้โหดร้ายมากโช๊คยังไม่ยุบนะมันจะไปเรื่อยๆเลยแล้วมันจะแข็งปัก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 ไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นถึงผมถึงบอกนะครับว่าไอ้ความนุ่มกับความหนึบมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะฮะเพราะจังหวะที่ว่า มันตกหลุมเบาๆนิดนึงหรือว่าเจอรอยต่อถนนนิดนึงพอน้ำมันโช๊คมันหนืด จังหวะยุบตัวมันจะช้าลง พอจังหวะยุบตัวช้าลงเราผ่านไปปุ๊บก็จะรู้สึกว่ามันแข็งพอเข้าใจไหม แล้วพอจังหวะยุบตัวมันช้าคืนตัวมันก็ช้าอย่างที่เล่าไปตอนต้นอ่ะดูสไลด์มาใหม่ดิคืนตัวมันก็ช้ายุบตัวมันก็ช้า ถ้าคุณลูดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าสมมติว่าถนนไม่ได้ขรุขระมากแต่เป็นรอยต่อแล้วคุณลูดยาวโช๊คอัพยังไม่ยุบเลย แล้วมันต้องจังหวะจังหวะเด้งแล้วมันก็จะแข็ง มันจะสะเทือนมากประมาณนี้นะฮะสไลด์ต่อไป และการเพิ่มปริมาณน้ำมันล่ะ สมมุติว่าเราเอาเบอร์เดิมอ่ะเป็นเบอร์สิบ ดับเบิลยู นี่แหละ แต่เราใช้วิธีการเพิ่มแทนได้ไหม หลายๆคนชอบทำกันนะฮะ พวกร้านสำนักแต่งข้างนอกก็ชอบทำกันในการเพิ่มปริมาณน้ำมัน บางคันโหลดมาก็เพิ่มน้ำมันเข้าไปเนี่ยแหละ เพิ่มน้ำมันสู้นะฮะ ถามว่าเพิ่มน้ำมันสู้แล้วมันส่งผลอะไร ดูในสไลด์มีคำตอบอยู่นะครับ อันนี้ผมเทียบเป็นตัวอย่างแล้วกัน เพราะส่วนใหญ่รถในบ้านเราจะเป็น telescopic กัน แล้วไปจัดทรงกันเนี่ย พี ซี เอ็กซ์ Click หรือจะเป็น Forza เนี่ย มันก็เป็นโช๊คอัพ telescopic เนี่ยแหละ ก็เลยเอารูปนี้มาเป็นตัวประกอบนะฮะ ถ้าคุณเพิ่มปริมาณน้ำมันในกระบอกโช้คนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเพิ่มแรงต้านในการยุบตัว เพิ่มแรงต้านในการยุบตัวคืออะไร สังเกตไหมเวลาคุณกดอะรู้สึกว่ามันแข็งๆกดไม่ค่อยลงอะนั่นอะคือการเพิ่มแรงต้าน พวกรถที่เป็นโหลดหน้ามาตัวดีเลยชอบเพิ่มน้ำมันกัน เพราะว่าพื้นที่ของอากาศในโช้คมันน้อยลงนั่นเองนะฮะ ถ้าคุณเพิ่มปริมาณน้ำมันเข้าไป อย่างตรงเนี้ยเห็นไหมสีส้มๆเนี่ยนี่คือปริมาณน้ำมันที่มีอยู่นะฮะ ส่วนในขาวๆตรงเนี้ย คือแก๊ปของอากาศที่ยังอยู่ข้างใน ถ้าคุณเพิ่มปริมาณน้ำมันเข้าไป แสดงว่าไอ้แก๊ปตัวนี้ก็จะลดลง อ่ะมันก็จะลดลงไปเรื่อย พอพื้นที่ของอากาศมันลดลง ทำให้เวลาเจอจังหวะยุบเนี่ย มันก็จะกดตัวเองลงได้ยากขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็เหมือนกับที่ผมสรุปตรงนี้นะครับ ผลที่ได้คือโช้คจะยุบตัวยากขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะจังหวะที่กระแทกรุนแรงนะครับผมขับขับไปเจอหลุมเจอบ่อที่แบบบางทีเจอรอยต่อที่มันดุดันนิดนึง หรือเจอหลุมที่มันใหญ่หน่อยหนึ่ง มันจะไม่ค่อยลงนะจะมันจะกระแทก แต่โช้คจะไม่ยัน แต่มันจะรู้สึกว่ามันแข็งมากนะครับผม และสิ่งที่ตามมาอย่างหนึ่งก็คือนี่ลดการคืนตัวอย่างรวดเร็วก็คือ rebound rebound ก็จะช้าลงด้วยนะครับผม เพราะว่ามันมีพื้นที่ของอากาศน้อย จังหวะที่น้ำมันมันผ่านวาล์วข้างในเนี่ยไอ้วาล์วตัวเนี้ยมันก็จะทำให้มันช้าลงด้วยนะครับ พอจังหวะ rebound มันช้าลงก็ยากถ้าคุณขับขี่เร็วๆอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่ามั่นคง พอเข้าใจไหม อาจจะรู้สึกว่ามันมั่นคง แต่ความแข็งความ smooth มันผ่านมันจะหายไป ข้อดีมันมีไหมมันมีนะ ฟังมาเมื่อสักครู่นี้อาจจะรู้สึกว่าทำไมวะมันก็ดูเหมือนจะมันจะดีมันจะไม่ดีวะเนี่ย ข้อดีมันก็มีอ่ะอันแรกเลย ลดอาการยุบตัวที่มากเกินไป อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นเมื่อกี้นะฮะว่าถ้าเราเติมน้ำมันโช๊คเยอะๆ โอกาสที่เรากระแทกแล้วโช๊คมันยันอะโช๊คหน้ายันมันจะไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่ามันกดลงยากมากนะฮะ ช่วยป้องกันไม่ให้โช๊คยุบตัวสุดอ่ากรณีที่เจอแรงกระแทกหนักๆนะครับผม โอกาสที่โช๊คยันจะไม่ค่อยเจอแล้ว ต่อมานะครับ เพิ่มความมั่นคงอ่ะเมื่อกี้ที่เล่าไปเลยก็คือเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งหรือขับรถทางตรงเนี่ย ถ้าโช๊คที่มีความแข็งหน่อยหนึ่งอ่ะเวลาขับเร็วๆอ่ะมันจะรู้สึกมั่นใจมากกว่า สังเกตจากโช๊คอัพแต่งก็ได้โช๊คอัพแต่งเกือบทุกยี่ห้อ เปลี่ยนปุ๊บแม่งแข็งปั๊บ โดยเฉพาะโช้ค yss เนี่ยแข็งชิบเป๋งเลย แต่ถ้าคุณขับขี่ด้วยความเร็วสูง คุณจะเข้าใจว่าที่มันแข็งอ่ะแล้วมันขับอ่ะมันรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น หลายๆคนไม่เข้าใจนะฮะ มีเหมือนกันบางคนเอาเบอร์ผมจากไหนก็ไม่รู้ ไปโทรโทรมาถามเลย แต่ไม่ซื้อกับผมนะ ซื้อที่อื่นมา แล้วก็มาถามว่าทำไมเปลี่ยนโช๊คอัพมาแล้วมันรู้สึกแข็งจังเลยพี่ ผมซื้อ yss รุ่นนั้นรุ่นนี้มา แม่งแข็งทุกรุ่นนะ โช๊คอัพ YSS แข็งนะครับ ตัว Profender ก็แข็งนะฮะไม่ใช่ว่ามันนิ่มนะครับผมไอ้นุ่มหนึบอ่ะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ถ้าคุณอยากนุ่ม โช๊คมันต้องนุ่มมันต้องนิ่มหน่อย แต่ถ้าคุณอยากหนึบโช๊คมันต้องแข็งนิดนึงพอเข้าใจนะอ่ะกลับมาต่อ ที่สไลด์ของเรานะครับการเพิ่มปริมาณน้ำมันนะฮะข้อสุดท้ายเลยคือเหมาะกับการบรรทุกอ่าถ้ามีการบรรทุกมากๆเนี่ยมีการรับโหลดเยอะๆการเพิ่มปริมาณน้ำมันโช๊คเนี่ยทำให้โช๊คมันกดลงยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่โช๊คยันก็จะน้อยก็จะเหมาะสมกับพวกที่บรรทุกหนักอ่าอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมแต่ข้อเสียก็มีอ่าข้อเสียตรงนี้วงใหญ่ๆก็ได้อ่ามีข้อเสียเหมือนกันถ้าคุณเพิ่มปริมาณน้ำมันที่มากเกินไป จะเกิดอะไรขึ้นโช๊คก็จะแข็งสูญเสียความนุ่มนวลหรืออาจจะไม่ดูดซับแรงสะเทือนเลยนั่นเองนะฮะโดยเฉพาะเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรก็ว่าไปนะครับการตอบสนองของโช๊คอัพอาจลดลงในทางเรียบหรือการกระแทกเล็กๆซึ่งอาจทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายในการขับขี่พอเราผ่านรอยต่อถนนที่มันไม่ได้หนักหน่วงมาก พอโช๊คมันแข็งเกินไปเนี่ยจังหวะที่โช๊คมันจะยุบตัวหรือคืนตัวมันจะไม่มีเพราะมันทำงานไม่ทันเวลาขับผ่านก็รู้สึกว่าผมมันเด้งจังวะเหมือนขี่เกวียนอะประมาณนั้นนะฮะและส่งผลให้ พวกซีลต่างๆเนี่ยรั่วซึมเร็วขึ้นนะครับคนที่เป็นโหลดหน้ามาแล้วร้านอัดมาสักแข็งเป๊ะเพื่อกันไม่ให้ ตัวแผงคออัดชนบังโคลนหรือชนล้ออะไรพวกนี้ สังเกตไหมว่ารถพวกคุณเนี่ย ซีลโช๊คอัพจะรั่วกันบ่อย นะครับเพราะว่าปริมาณอากาศที่มันอยู่ข้างในมันก็น้อยลงแล้วพื้นที่ว่างมันน้อยเวลามันเกิดจังหวะกระแทกเข้าไปเนี่ยเหมือนกับทุกอย่างมันเบียดเสียดกันหมดอ่ะ มันก็ต้องหาทางออกจุดที่อ่อนที่สุดที่มันจะออกได้ก็คือซีลยางต่างๆนั่นเองนะฮะก็เลยทำให้ซีลยางมันรั่วเร็วนั่นเองเรื่องราวของการเพิ่มเบอร์น้ำมันเพิ่มเบอร์น้ำมันสิ่งที่ได้ก็ตามที่เล่าไป การเพิ่มปริมาณน้ำมัน สิ่งที่ได้สิ่งที่เสียก็ตามที่เล่าไปประมาณนี้นะฮะเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะฮะส่วนอายุของโช๊คอัพนะฮะเมื่อกี้เราพูดถึงอายุของน้ำมันโช๊คไปแล้วน้ำมันโช๊คมีอายุประมาณสองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนคุณก็ทำการ service ได้แล้วแต่โช๊คอัพทั้งชุดนะฮะมันมีอายุนะครับผม อายุอยู่ที่ห้าปีนะฮะห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับคุณก็ทำการเปลี่ยนโช๊คอัพชุดใหม่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องซ่อมแล้วนะฮะถามว่าทำไมไม่ให้ซ่อมในเมื่อซีลน้ำมันซีลกันฝุ่นมันก็เปลี่ยนได้นี่พี่น้ำมันก็เปลี่ยนได้ทำไมไม่ให้ซ่อมทำไมให้เปลี่ยนเพราะว่าค่า K ของสปริงมันเพี้ยนนะครับผมการใช้งานบ่อยๆสปริงเริ่มล้าค่า K ความแข็งของสปริงก็จะเพี้ยนไปด้วยนะฮะเดี๋ยวไม่เชื่อกันอีกเอามาจากไหนตาแบนนี่มั่วหรือเปล่ายามาฮ่าบอกไว้นะฮะ ระบบการสะเทือนของมอเตอร์ไซค์คืออะไรเขาอธิบายไว้ ไปอ่านในในยามาฮ่าแต่ผมไฮไลท์มาเลยว่าเปิบตรงนี้ข้อควรคำนึงของโช๊คอัพมอเตอร์ไซค์คือให้เปลี่ยนโช๊คอัพเมื่อครบอายุการใช้งานโดยทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือ ห้า ปี ยามาฮ่าก็แจ้งไว้แบบนี้นะครับ ว่าถ้าโช๊คอัพคุณมีอายุการใช้งานถึง ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นโช๊คอัพหน้าหรือโช๊คอัพหลัง คุณก็ทำการเปลี่ยนชุดใหม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยตาแว่น ยามาฮ่าก็เป็นผู้ผลิตรถเขาจะขายอะไรหรือเปล่า ดูเจ้าอื่นบ้าง third party ดีกว่า Profender นะครับ Profender ก็บอกอยู่นะฮะตรงนี้ไฮไลท์ให้เลยเร็วๆนะฮะ อายุการใช้งานของโช๊คอัพมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือ ห้า ปีนะครับผมอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนคุณก็ทำการเปลี่ยนชุดใหม่ได้เลยนะครับ แต่ก่อนถึง ห้า ปีนะฮะ ถ้าครบประมาณ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล คุณก็ service น้ำมัน โดยเฉพาะโช๊คอัพหน้ากันไปก่อนนะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโช๊คอัพนะฮะแบบง่ายๆ สั้นๆ ไม่ต้องไปรู้อะไรเยอะนะครับ ว่าระบบวาล์วทำงานยังไงค่า K สปริงมีสปริง progressive มีสปริง linear อะไรยังไง ไม่ต้องสนใจเอาแค่นี้พอนะครับผมถ้าชื่นชอบเรื่องราวย่อยง่ายลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ทิ้งในคอมเมนต์บอกเราไว้หน่อยละกันนะครับสำหรับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับ สวัสดีครับ